ในวันนี้เราจะขอแนะนำ Workflow ที่ใช้เครื่องมืออัตโนมัติ อย่าง n8n สำหรับการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ และเผยแพร่ลงบน WordPress ได้แบบอัตโนมัติทั้งหมด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเขียน Blogger หรือผู้ที่ต้องการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อนำไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ของตนเองอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ มาเริ่มกันเลย ไปที่ Command Prompt พิมพ์คำว่า n8n Start เมื่อรันเรียบร้อย จะขึ้นลิงก์มา ให้เราพิมพ์ตัว O เพื่อเริ่มใช้งาน n8n เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว ให้ทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นด้วย trigger ที่ให้ผู้ใช้กดทดสอบ การทำงานแบบ manual เพื่อเริ่มต้นกระบวนการ ต่อไป set URL กำหนด URL ของเว็บไซต์เป้าหมายที่ต้องการทำ Web Scraping โดยใช้ No แบบ Manual Input ทำการตั้งชื่อ Field ID ใช้คำว่า Base Domain Type เป็น String ใส่ URL เว็บไซต์ที่เราต้องการ Scraping ตรงนี้ผมลองใช้เว็บไซต์เกี่ยวกับ AI นะครับ เสร็จแล้วกดทดสอบดู จะพบ URL ที่เราเตรียมไว้ ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะดึงข้อมูล HTML ทั้งหน้าเว็บไซต์จาก URL ที่กำหนด โดยไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า http และเลือก http request ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย ตรงช่อง URL ให้ทำการดึง set domain ที่เราเตรียมไว้มาใส่ ทำการกดทดสอบ จะเห็นว่าได้ดำเนินการดึง HTML ทั้งหน้ามาไว้หมดแล้ว ข้อควรระวัง บางเว็บไซต์ไม่สามารถดึงได้ ต่อไปเราจะแยกเนื้อหาที่ต้องการจากโครงสร้าง HTML โดยใช้ extract HTML content เพื่อเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เช่น ชื่อบทความ เนื้อหา รูปภาพเป็นต้น ขั้นตอนแรก เราจะดึงรูปภาพมาก่อน ทำการตั้งชื่อคีย์แรกว่า image แล้วกลับไปดูว่า เราจะใช้แท็กอะไรเอามาใส่ ตรงนี้จะเห็นว่า ใช้ div และ image ในช่องนี้ให้เราพิมพ์ div และ image เป็นตัวย่อลงไป ตรง return value ให้เลือกเป็น attribute ตรง attribute ให้พิมพ์คำว่า src และก็ให้เปิด return array เอาไว้ ต่อไปเป็นการ scrape หัวข้อ ให้ทำการ add value ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ตั้งชื่อคีย์ว่า post CSS selector ให้ใส่ h1 และ a ตรง return value ให้ใช้ค่า text แล้วทำการกดทดสอบ จะเห็นว่า ได้ดึงส่วนที่เราต้องการออกมาแล้ว ต่อไปเป็นการรวบรวมข้อมูลที่ได้จาก HTML และเตรียมสำหรับขั้นตอนถัดไป เช่นใช้ AI เพื่อประมวลผลหรือจัดรูปแบบข้อมูล ไปช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า aggregate เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว ตรง input name ให้ดึงส่วนที่ใช้มาใส่ ตรวจสอบดูก่อนว่าถูกต้องไหม เมื่อมั่นใจแล้ว ให้ทำการลาก field ที่ถูกต้องมาใส่ เสร็จแล้วให้ทำการทดสอบ จะเห็นว่ามี URL รูปภาพและหัวข้อที่เราต้องการมา ต่อไปใช้โมเดล AI เช่น Google Gemini เพื่อสกัดข้อมูลอย่างแม่นยำ และการสรุปเนื้อหาหรือการปรับโทนภาษาของบทความให้เหมาะสม เปิด AI Agent ขึ้นมา ตรง Source for Prompt ให้เลือกเป็น Define below ตรง User Message ให้ลากหัวข้อมาไว้ก่อน ตรง Require Specific Output Format ให้ทำการเปิดไว้ และก็ตรง Setting ตรง Retry on Fail ก็เปิดไว้เหมือนกัน ต่อไปตั้งค่า Google Gemini Chat Model ให้ทำการกรอก Google Gemini API Account ให้เรียบร้อย ถ้ายังไม่มี ให้ไปที่เว็บไซต์ Google AI Studio API Key ทำการ Create API Key ให้เรียบร้อย ถ้ายังไม่เข้าใจในส่วนนี้ แอดมินจะทำวิดีโอสอนให้ตอนหลัง เมื่อได้คีย์แล้ว ให้เอามากรอกให้เรียบร้อย ทำการเลือกโมเดลที่เราต้องการ ต่อไปเป็นการตั้งค่า Structured Output Parser ตรง Type เลือกเป็น Define below ในส่วน Input Schema เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งตัวอย่างโค้ดไว้ด้านล่าง ทำการ Config Schema เรียบร้อยแล้ว ก็ไปทำการเขียน prompt เพิ่มเติม ใน AI Agent เขียนบทความเกี่ยวกับ อะไร แปลเป็นภาษาไทยก่อน โดยเน้นไปที่ AI พร้อมคำแนะนำสำหรับผู้อ่านสร้างหัวข้อย่อยและย่อหน้าที่มีความสอดคล้องกับเนื้อหา ใช้การจัดรูปแบบ HTML สำหรับการแสดงผลบน WordPress คำแนะนำในการเขียน ต้องมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งและน่าสนใจ ใช้หัวข้อหลักและย่อยเพื่อแยกเนื้อหาให้เข้าใจง่าย ใส่คำสำคัญหรือข้อความที่เน้นด้วย Strong และ M หากจำเป็น ข้อกำหนดสำคัญ ห้ามคัดลอกหัวข้อข่าวมา โดยตรงต้องเขียนใหม่ ต้องเขียนให้เหมาะกับแนวทางของแต่ละแพลตฟอร์ม โพสต์ต้องมีอารมณ์เชิงบวกหรือเป็นกลางเสมอ เสร็จแล้วเริ่มการทดสอบ จะเห็นว่า AI Agent ส่ง output ออกมา มีทั้ง Title Post และก็ Tag ต่อไปเป็นการอัพรูปภาพไปยัง WordPress เลือก HTTP Request ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย ในช่อง Method เลือกเป็น Post ในช่อง URL ใส่ลิงก์สำหรับอัปโหลดมีเดีย ไปยัง WordPress API ของเรา ต่อไป ในส่วนของ Authentication ให้เลือกเป็น Generic Credential Type เสร็จแล้วตรง Generic Credential Type เลือกให้เป็น Basic Auth ในส่วน Basic Auth ให้เราล็อกอิน WordPress API ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย ในส่วนของ User Password ให้เราไปที่เว็บไซต์ WordPress ของเรา ไปที่หน้า Dashboard มองหาเมนู User เลือก Profile เลื่อนลงไปด้านล่าง มองหาคำว่า New Application Password Name ในช่อง Text ให้เราตั้งชื่อแอปของเรา เสร็จแล้วกด Add จะเห็น Application Password ของเรา ต่อไปทำการ Copy User ของเรา ไปใส่ใน WordPress ต่อไปทำการ Copy Application Password ของเรา ไปใส่ไว้ใน n8n เสร็จแล้วกด Save ต่อไปในส่วนของ Send Header ตรงช่อง Name ให้ใส่ Content Disposition ในช่อง Value ให้ใส่ Attachment File Name และก็ JSON URL รูปภาพ จะอยู่ที่ Aggregate ที่เราทำการแยกไว้ ลากมาวางใส่ที่ Value ข้างหลัง Attachment File Name ทำการเพิ่ม Parameter ในช่อง Name ให้ใส่ Content Type ในช่อง Value ให้ใส่ Binary Data MIME Type ในส่วนนี้ต้องเพิ่ม HTTP Request เพื่อดึงรูปภาพมาไว้ในรูปแบบ Binary ทำการเปลี่ยนชื่อ เสร็จแล้ว ในช่อง URL ให้ทำการกรอก URL รูปภาพ กลับมาที่ Upload to WordPress อีกครั้ง ในช่อง Value จะเห็นท้ายของรูปภาพ เสร็จแล้วทำการกดทดสอบ จะเห็น Output URL ที่เราอัพรูปภาพขึ้นไป ต่อไปเราจะสร้าง Pattern JavaScript สำหรับส่งไปให้ WordPress ของเรา ไปที่โค้ด ทำการ Copy โค้ดที่เราเตรียมไว้ ไปใส่ในช่อง Edit JavaScript หลักๆจะมี Title Content Status และก็ Category ไปที่แท็บด้านซ้าย มองหา AI Agent แล้วก็ทำการลาก Title ไปไว้ข้างหลัง Title ใน JavaScript ในส่วนของ Content เราจะใส่ Image ก่อน ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเป็นรูปภาพที่เราต้องการไหม เมื่อแน่ใจแล้วว่ารูปภาพมาถูกต้อง ให้ทำการลากไปวางใน src เสร็จแล้ว โค้ดจะยังใช้ไม่ได้ เราต้องเพิ่ม dollar sign และก็ปีกกาปิดหัวท้าย ต่อไปเราจะใส่คอนเทนต์ แต่ก่อนจะใส่คอนเทนต์เราต้องใส่ BR ก่อน เพื่อให้ข้อความลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ dollar sign และก็ปีกกาปิดหัวท้าย หลังจากนั้น ให้เราไปที่ AI Agent เพื่อดึงคอนเทนต์มาใส่ ใน dollar sign และก็ปีกกาปิดหัวท้ายที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มแท็กโดยเพิ่ม dollar sign และก็ปีกกาปิดหัวท้ายเหมือนก่อนหน้า ทำการลากแท็กมาวางใน dollar sign และก็ปีกกาปิดหัวท้ายที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วกดทดสอบ จะเห็นตัวอย่าง JSON ก่อนจะส่งไปให้ WordPress ต่อไปเป็นขั้นตอน Up Content to WordPress โดยไปที่ HTTP Request เปลี่ยนจาก GET เป็น POST ตรง URL ให้ใส่ URL สำหรับโพสต์และก็ให้ทำการ Authent เหมือนตอนอัพรูปภาพ แล้วเลื่อนลงไปในส่วนของ Send Body และเปลี่ยน Specific Body เป็น Using JSON ในส่วน JSON ให้ใส่ JSON Stringify $sign JSON แล้วทำการเพิ่ม Option Response Format เลือกเป็น JSON ตรวจสอบให้เรียบร้อย แล้วทำการกดทดสอบ จะเห็นว่า n8n ได้ส่งโพสต์ข้อมูลที่ได้ ไปยังเว็บไซต์ WordPress โดยใช้ REST API ทำการเปิดเว็บไซต์ WordPress ของเรา เพื่อเช็คว่ามีการส่งข้อมูลมาไหม จะเห็นว่ามีหัวข้อเข้ามาใหม่ ให้กดลิงก์เข้าไป เพื่อตรวจสอบรายละเอียดข้างใน จะเห็นว่า มีทั้งรูปภาพและคอนเทนต์เข้ามาแล้ว แต่ฟีเจอร์ Red Media ยังไม่เข้ามา ให้เราเพิ่ม HTTP request เข้ามาอีกอัน ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อย เปลี่ยนจาก get ให้เป็น put ตรงช่อง URL ให้ใส่ลิงก์สำหรับโพสต์ ต่อท้ายด้วย ID รูปภาพ ที่อัพก่อนหน้านี้ ข้อควรระวังข้อความต้องติดกันทั้งหมด แล้วทำการ Authent อีกครั้ง เสร็จแล้วเลื่อนลงไป send header ในช่อง Name ให้พิมพ์คำว่า Content Type ในช่อง Value ให้ใส่ Application ทับ JSON เลื่อนลงไป send Body ในช่อง Name ให้ใส่คำว่า Featured Media ในช่อง Value ไปที่แท็บด้านซ้าย มองหาคำว่า Upload to WordPress แล้วทำการลาก ID รูปภาพ ที่เคยอัพก่อนหน้ามาใส่ ในช่อง Value และทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยอีกครั้ง เสร็จแล้วให้กดทดสอบ จะเห็นได้ว่า n8n ได้อัพรูปภาพ ไปที่ WordPress เรียบร้อยแล้ว ไปที่หัวข้อที่อัพเข้าไปแล้ว แล้วกด Edit กด Refresh อีกครั้ง จะเห็นว่าในช่อง Featured Media มีรูปภาพมาแล้ว เสร็จแล้วให้ทำการกด Save กลับมาที่หน้า n8n แล้วทำการกด Save Workflow กลับไปที่ WordPress ทำการลบโพสต์ที่เราโพสต์ไปตอนแรก กลับไป n8n อีกครั้ง ทำการกด Refresh หน้าอีกครั้ง แล้วทำการกดทดสอบ Workflow ทั้งหมด เมื่อ Workflow ทำงานเสร็จสิ้น ให้ไปที่ WordPress อีกครั้ง ทำการกด Refresh จะเห็นหัวข้อข่าว ที่ n8n ส่งเข้ามา กด Edit อีกครั้ง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเสร็จสมบูรณ์ เสร็จแล้วกด Save แล้วไปที่ Public กดลิงก์เพื่อดูหน้าจอแสดงผล เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น Workflow Web Scraping ไปยัง WordPress ด้วย n8n Workflow นี้แสดงให้เห็นถึงพลังของ n8n ในการผสานระบบ Web Scraping การใช้ AI ประมวลผลข้อมูล เหมาะสำหรับสาย Content Automation นักพัฒนาหรือผู้ที่ต้องการลดเวลาการจัดการเนื้อหาแบบ manual หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปขอบคุณครับ